เฮ้ยคาหัวสองคาแตกเอ้ย
คาแตกเหรอ
แตกเอ้ยกัญชาแตกกัญชาแตก
ดูมามือผีมาเยอะ
แตก
สะบัดโดนหัวสองเลยเมื่อกี้
มันใส่ติดอะไรพี่
กัญชาแตก
กันดีกว่า
อยู่ตอนนี้อยู่กับใครตอนนี้กัญชาอยู่กับใคร
อยู่กับไก่อยู่กับไก่
แต่เอ้ยนี่เวียกัญชาอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
เก็บ
เฮ้ยเฮียแม่งโดนดัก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 
ไหนพี่
อยู่ขวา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 เดี๋ยวพี่เข้าโซนพี่เข้าโซน
ไหนอะ
กันที่ห้องกล่อง
อยู่ขวาเออพี่อยู่กับพี่แล้วกัญชาแต่ของอยู่ข้างนอก I have CPU <laughs> I have CPU <laughs> ไปเลยสัสตื่นสายไงวันเนี้ยเมื่อคืนก็นอนกันที่3 ตี 4แล้ว ไป
เดียว
ตอนนี้กูพุ่ง
เอาตัวเองได้ตัวเองได้
อย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกู
ตายแกลิงตัวนี้ตาย
ถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมด
เหลือ
จะกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูทีตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะกูถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจะกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูที
เกลียดกูแล้วไงตอนนี้กูอยู่กับ NA ประเด็จการกูไม่เอาเดี๋ยวกูจะหยุดมันเองไอ้ก้อนนะแบงค์เจ้าให้เขามาอยู่ในกางเกงบิดตามกูไม่ทันมึงเลยต้องจบไปตามเกมแต่กูไม่ตามใคร
ไอแฮป
ตามใจและกูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงเป็นใครทำไมกูต้องฟังทำไมต้องสนใจจะหยุดกูได้ไงมึงไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่แค่แม่แค่เพิ่งสตาร์ทกูพุ่งกันดีจะคว้าง I'm feeling like the fast ก็เรามันคนละคาดบางคนมันรักเราแค่ตอนเราสุขเรามีเหลี่ยมตามมันให้ทันมึงไม่ได้หลอกกูเฟีย
ตายได้นี่แทน
เข้าใจว่ากูไม่เหมือนใครอย่าคิดที่จะขวางตอนที่กูไม่สนใครไม่กลัวมึงลูกใครอยากไปก็เข้ามาทำไมต้องลีลาพวกมึงมันไม่มีปัญญา
ตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะกูถึงแบงค์พัน
เดี๋ยวเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนขอเก็บเสื้อก่อน
จะกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูทีตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะกูถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจะกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูที
กูหล่อดูดีสาวสาวอยากให้เอาเมียมึงบอกกูว่าคืนนี้ยังไม่เมาจัดกี่ช็อตดีเอางี้เลยละกันนับ one two three คืนนี้กูต้องมันให้สุดเลยหยุดไม่อยู่เลยดูที่หุ่นเธอแม่งก็โคตรเอ็กแม่งก็ bullshit มึงก็ดูดีเพราะว่าคืนนี้ กูต้องเมาเพราะพวกเราเอาให้เพราะว่าตอนนี้พวกกูเดินนำหน้าพวกลูกกระจอกอยากจะเดินตามบ้างพวกกู so hot ไม่มีใครขวางหน้า NA you know me ถามจริงใครจะกล้าไอ้สัตว์พวกมึงขยะเกินไปสวะอย่างมึงขี้กากอย่างมึงระดับอย่างกูมึงจะตามทันไหมสวะเมืองไทยกระจอกชิบหายไอ้
ทำมาตั้งนานและมีปัญหาเต็มโจทย์ตอนกูล้มที่พวกเสรอเต็มหมดน้ำลายพ่อมึงก็ออก
โอ้โหไม่ตายเหลือ38ตายหมด
โน่ปีเกิด46เมียมึงโดนกู69มึงโดนกูนำไป6เท่าตอนกูดังเป็นคนกูเลยได้ตั้งแดกเหล้า จะปากกูไม่แดกข้าวและกูยังเหมือนเดิมกับคนที่เดิมกับกูมึงมันหน้ามึงทำไมไม่ลองกลับใจใครที่ไม่เหมือนเดิมมึงก็ลองย้อนกลับดูตอนไหนมีใครสนใจกูจะไม่ย้อนกลับไป ก็เนียนแน่ you know me
จะตาย
ไว้ดู
เก็บ
ไว้ดู พี่มีดูดไว้อ่ะผมไม่อยากเก็บ
ไอ้ควาย
แกลิงไป ถอยมาก่อน
ไปนานๆถึงมันทุก
เยี่ยจังหวะนี้
เอาดิ
ตายหนึ่งเว้ย
ตายหนึ่ง
เว้ย
ตายหนึ่ง
เฮ้ยเอาหมดเลย
ห้องนี้ห้องนี้
ไม่ตรงวิ่งกับคอย
ถอยมาได้ปะถอยมาได้ปะ เฮียใครเก็บไก่เก็บไปเหรอ
แล้วพี่นะผม
ไม่คนนึงอ่ะไอ้หนึ่งเนี่ย โอ้โหตายสอง
ผมพี่บอยเอาเลยเอาเลย
ตายข้างในนี่ตัวนึงสองตัวนะ ตาย สวย
เข้าโซนไหมพี่หรือว่าอะไร
เข้าโซนก็ได้เข้าโซนก็ได้
เฮ้ยพี่บอย
เจอมือที่แตก
โอ้ยมืด เดี๋ยวโดดลงมาเก็บของก่อน ไป
ไม่เอา AW มา
พี่ผมจะเบอร์8
บอลลูนโดแล้ว สามไม่ให้เล่นเลยว่างั้นเถอะใช่ป่ะ
พวกเองกี่คนอ่ะ53มันจะไหวเหรอ พัก
พี่บอยเก็บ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 
ต้องตามบังเกอร์พี่หน่อยละ
แล้วยิงด้วยนะประเด็นนะ
พี่เก็บ
เล่นแบบว่า
ไหว
ดูใน stream นี่พี่มีตี้3คนนะ
เยอะ
พี่เวลาออกไม่เกี่ยวนะ
เวดับของไม่รู้ด้วยนะ ไอ้นี้ผมตีกับ TDS อ่ะ TD อ่ะ22อยู่
ไปที่ได้หน่อยนี่ผมแย่แล้วที่ได้หน่อย ไปที่ได้หน่อย ไปอยู่กัน สวยบอยสวยยาบอยผมเอง ยา โอ้โห เอาถ้าผมมืดตื้บเลย
ไอ้นี้ดิผมไม่อยากตีเยอะเดี๋ยวมันไม่กล้าเล่นตี2ก็พอ
ขึ้นไปพี่บอยโอ้ย